ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการลงจาก ภูเขา แล้วนะคะ ทุกท่านจะมองเห็น ธรรมชาติ ไหมคะ สูงมากเลย ขี่ รถขึ้นมานี้ ต้องใช้เกียร์หนึ่งแบบตกใจมาก <laughs> แต่ว่า ไม่เคยเห็นเนาะ พอดีผ่านมาจากการลงพื้นที่ การ สัมภาษณ์งานวิจัยนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอบุญทริกนะคะ เราก็ผ่านมาตอนนี้อยู่ในเขตของจังหวัดศรีสะเกษ นะคะ เป็นบริเวณที่เรากลับ พอดี แล้วเขาก็เขียนไว้ว่าเป็นปราสาทภูฝ้ายนะคะ แล้วก็เราก็ขี่มาก็บอกเออทำไม ภูเขา ถึงสูงจังเลย แล้วก็เป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็เป็นภูเขาลูกเนี้ยขึ้นมาเลยพอเราขึ้นมาเราก็เจอวัดนะคะ เราเจอที่ ปฏิบัติธรรมที่มีความเงียบสงบมากทีเดียว เนาะ แล้วทีนี้เราก็พอเราขึ้นมาดูนะคะ ก็เห็นเป็นเนินแล้วก็เป็นโขดหินต่างๆ ใช้เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม แล้วก็ผู้ที่จะแสวงหาความสงบ นะคะ แล้วก็ปลีกวิเวกจากผู้คน มากๆนะคะ อาจจะมาอยู่วันสองวัน ในการปฏิบัติธรรมหรือหนึ่งอาทิตย์ในการรีแลกซ์แล้วก็ถือว่า อยู่ใน ถือว่าเป็นสถานที่ในการอยู่บนภูเขาสูง ทีเดียวนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาเนี่ยก็ยัง ตกใจอยู่ว่าโอ้ทำไม ภูเขาสูงจังเลย ชันจังเลยนะคะ แต่ก็พอหลักขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่า วันนี้นะคะได้ท่องเที่ยว แล้วก็ได้ เห็นธรรมชาติ แล้วก็ได้เจอธรรมชาติ ที่สวยงามมากนะคะ ก็เลยได้นำภาพมาฝากทุกๆท่าน แล้วก็สิ่งที่แน่ไปกว่านั้นนั่นก็คือมีดอกจำปีจำปานะคะ ที่เกิดขึ้นบนภูเขาเนี่ยเกือบทุกตารางนิ้วเลย แล้วก็ถือว่าบานสะพรั่งแล้วก็สวยงามจริงๆนะคะ ฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะ ท่องเที่ยวนะคะ เชิง ธรรมชาตินะคะ เป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ก็สามารถที่จะเดินทาง มาที่นี่ได้นะคะ เพื่อที่จะ สัมผัสกับธรรมชาติ แล้วก็ใกล้ชิด กับวัดนะคะ ที่ปฏิบัติธรรม ก็เป็นเรื่องของความ สบายใจ แล้วก็อารมณ์เย็นมีสตินะคะ ในช่วงสถานการณ์ บ้านเมืองที่ ไม่สงบนะคะ ที่มีโควิด เราก็ ออกไปเที่ยวห่างไกลจากผู้คนแออัดนะคะ แล้วก็มาสัมผัสกับธรรมชาติเป็นการออกกำลังกาย การเดินขึ้นภูเขานะคะ แล้วก็ถ่ายธรรมชาติต่างๆนะคะ ฉะนั้นก็ ถือว่าได้นำ พาคุณแม่กับ พี่นะคะ ได้มาเที่ยว ในครั้งนี้ แล้วก็ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ด้วยนะคะ เป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ มีเบี้ยใบ้ระทาง มีอะไรยังไงอะไรแบบไหน ก็พยายามที่จะพาไปเที่ยวนะคะ ให้ได้เห็น ให้ได้เห็นกันทุกคน แล้วก็ให้ได้ ให้ได้เห็น ให้ได้รู้จัก แล้วก็ อ่าเป็นการผ่อนคลายในช่วงวันหยุดด้วยเนาะค่ะในช่วงที่ มีโควิด เข้ามาแพร่ระบาดมากมายฉะนั้นก็เลยอยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัว แล้วก็ <coughs> มาเที่ยวแล้วก็ มา ทำให้ ร่างกายและจิตใจของเราเกิดความเข้มแข็งนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตในช่วงนี้ในการเขียนงาน ทางวิชาการนะคะแล้วก็เขียนผลงานต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนวันนี้ก็เลยได้พา คุณแม่กับพี่ได้ออกมาเที่ยวในครั้งนี้นะคะก็ได้มาเจอธรรมชาติกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็สวยงามมากจริงๆถ้าเป็นไปได้ในถ้าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นี่ไม่แน่ว่าคนอาจจะได้ขึ้นมาเที่ยวกันแบบมากมายแล้วก็ขึ้นมา เหมือนกับสัมผัสธรรมชาติแล้วก็ มา พักผ่อนใน ช่วง เทศกาลสงกรานต์ในลักษณะอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็เลยได้นำพาภาพสวยๆมาฝากทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะจะพยายามนำพาสิ่งดีๆสวยๆงามๆนะคะได้มาฝากทุกท่านนะคะ
บ่ต้องอะไรเอาไปหกพันก่อน
สวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะแล้วก็ มีความสุขแฮปปี้กับการนำพาทุกท่านมาท่องเที่ยวในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ